เนาะนิดเดียวเพราะว่าเขาก็โอเคนะพี่
ชาโด
ไปนี่เลยนี่ บ้านเรามีอยู่
ค่ายทหาร
ค่ายทหาร แต่ของ
แต่เขาไม่เอาเกินสามเดือนนะ
อีนี่
พี่กินนี่
แต่ของ
มินนี่
ไม่ละครูครูได้อยู่ของพี่
โอ้โห
พี่
มิกกี้ยังไม่ถึงเข่าเขาเลย
พี่น้อง พี่น้องนะไอเราไปแล้วอย่าลืมไปอยู่เมไอไปอยู่ออสเตรเลียละร้าน อะไรเหรอ ทางสกลพัฒน์ได้ขี่ไปทางนู้นน่ะ
อุ้ยเธอดูดิเธอดูลูกเรากับลูกเขา
สาวิตรีน่ะ อีอะไรเหรอลาบราดอร์น่ะ ของแกสวยแท้
หืม
ของแกก็ปีหนึ่งแต่ว่าไปขอไปขอฝึกคุยกับครูฝึก
อ่า
ก็ได้ แต่มันจะเชื่อแค่ครูฝึกนะพอกลับบ้านไปมันก็ดื้อเหมือนเดิม
มินนี่อะสองร้อยห้า
ถ้ามีเวลาไปได้ก็ดีเนาะ พี่เฟ่อย่าแสดงเด้อ พี่เฟ่
ฟีฟี
อย่านะ
อะไรลูกมิกกี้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 
อย่านะ มานี่ มานี่ เฟ่ นี่นี่หาเรื่องนี่นี่หาเรื่องนี่หาเรื่องนี่มาหาเรื่องเขามองเด้เฟ่
ทำไมมีแต่คนใจร้ายดุจังเลยเออมีแต่คนจุ พี่ตา
นั่งลงนี่คอยก่อนคอยก่อนคอยก่อนทำ